หนูคิดว่าเขาจะสามารถเป็นสามีของหนูได้ หนูอยากมีสามีค่ะ แต่หนูไม่อยากมีลูก ทำไมไม่ได้ขึ้นเป็นนางเอกสักที เราอยากเป็นนางเอกนะ บางคนก็ไม่ได้หวังดีกับเราอะ ใครที่จะอยู่วงการนี้ได้อะคุณต้องเก่งและแกร่ง ไม่ว่าหนูจะได้บทร้ายบทอะไร ฉันเป็นนางเอกของเรื่อง ถ้าฆ่าได้หนูฆ่า วันบันเทิงทอล์กกับเบญเรวิญานันท์ค่ะ
ผมถามตรงๆนะชีวิตคุณอ่ะมันไม่ได้เป็นนางเอกอ่ะ คุณมีความรู้สึกว่าฉันควรจะได้รับการเป็นนางเอกไหมหรือคุณมองว่า ฉันต้องการแค่เป็นนักแสดงบทบาทไหนก็ได้ คุณคิดยังไงอันเนี้ยผมถามจริงๆเลยเรียวๆจะต้องไปถึงนางเอก หรือฉัน จะเป็นนักแสดงที่ดี
เอาความจริงถ้าตอบแบบความจริงเลยนะลึกๆอ่ะเราอยากเป็นนางเอกนะคือนางเอกสมัยนี้มันคือนางเอกที่สามารถเล่นได้ทุกบทบาทถามว่าลึกๆอ่ะเราอยากได้อยากเป็นแหละค่ะหนูว่าทุกคนนะนักแสดงทุกคนมันไม่มีใครที่อยากจะมาเล่นเป็นตัว2ตัว3อยู่ตลอดเวลาเราไม่ได้น้อยใจขนาดนั้นแต่เราแค่รู้สึกว่าเราต้องทำให้เขาเห็นว่าเราทำได้ และสักวันหนึ่งเขาจะเห็นเราเอง
นั่นเป็นความคิดที่ดีนะ
<laughs> คืออย่างบางคนเนี้ยเขาก็จะชอบคิดว่า ทำไมไม่ได้ขึ้นเป็นนางเอกสักที
เป็นดาราตั้งนานแล้วไม่เป็นก็ต้องมีคนถาม
ใช่ทุกคนก็ทำไมอ่ะทำไมไม่ได้ขึ้นเป็นนางเอก ก็ไม่รู้เขาก็ไม่
คุณตอบเขายังไงถ้ามีคนมาถามแบบนี้
หนูก็จะตอบว่าหนูก็ไม่รู้เหมือนกันเขาก็ไม่ให้หนู
<laughs>
<laughs> เขาไม่ให้หนูเป็นนางเอกแล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแต่บทที่เขาให้มาก็เป็นตัวเด่นของเรื่องหนูก็เลยไม่รู้ว่าจะต้องไปเรียกร้องอะไรจากเขาเพราะว่า บทที่เราได้รับมันก็ดีอ่ะ และหนูก็รู้สึกว่าบทที่ได้รับมามันก็ทำให้ตัวเรามีชื่อเสียงจนถึงทุกวันนี้
มีน้อยใจไหมที่แบบว่า <laughs> อ่ะอันนี้ไม่ได้ไม่ดึงดราม่านะแต่พูดจริงๆเพราะว่า
พี่บิวมากเลยอ่ะเขาบิวหนูอ่ะมันจะมีคำหนึ่งที่ป้อนพูดกับหนู ว่าวงการนี้มันไม่ได้ง่ายนะ ใครที่จะอยู่วงการนี้ได้อ่ะคุณต้องเก่งและแกร่งหลายๆคนที่เราต้องเจอมันแบบ มันพร้อมที่บางที เขาไม่ได้ โอบอุ้มเราไว้ตลอดอะพี่เขาไม่ได้ บางคนก็ไม่ได้หวังดีกับเราอะหรือเราต้องเจอแบบทั้งคนที่คิดดีและคิดไม่ดีกับเราแต่เราต้องอยู่ให้ได้เพราะเราเลือกที่จะเดินทางนี้แล้วหนูคิดว่าถึงแม้ว่าเรื่องนี้ฉันไม่ได้เป็นนางเอกแต่ฉันก็ จะทำตัวเองให้ไม่ได้น้อยหน้ากว่านางเอกอะ หนูรู้สึกว่า ถ้ามัน จะพูดถ้าเป็นภาษาคนเราจะพูดอะไรดีอะ ถ้าฆ่าได้หนูฆ่า
ในการแสดงนะ
ใช่ในการแสดงนะในการแสดงไม่ใช่ชีวิตจริงนะอย่าไม่ใช่ชีวิตจริงแต่ถ้า
<laughs>
หนูรู้สึกว่าอย่างที่บอกวงการนี้มันไม่ได้ง่ายอะพี่มันเราต้องอยู่ เอาตัวรอดให้ได้อะ แล้วถ้าคุณไม่เอาตัวรอดกับวงการนี้กับละครเรื่องนี้ถ้าคุณเอาตัวรอดไม่ได้คุณก็ จะอยู่วงการนี้ไม่ได้นะคุณจะทำอาชีพนี้ต่อไปไม่ได้นะและถ้าอย่างหนูฝันว่าวันหนึ่งหนูต้องได้รับบทที่เป็นนางเอก หนูยิ่งต้องมีไฟในตัวให้มากกว่านี้
คุณมองอะไรเป็นรางวัลใน ฐานะนักแสดงของคุณ8 ปี
หนูเชื่อว่าหนู ต้องได้รางวัลอะไรสักอย่างมันต้องประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งเลย
ในสักวันหนึ่ง
ใช่ค่ะตอนนี้หนูก็รู้สึกว่า หนูก็ประสบความสำเร็จ ระดับหนึ่งหลังจากที่ใต้หล้า มันก็เป็นบทถ้าเทียบทุกคนก็จะชอบถามว่าเป็นคู่รองคนจะชอบคิดว่าตัวเบนแบบตัวฟ้ารุ่งกับตัวใบอย่างเงี้ยเป็นคู่รองเอาตามจริงแล้วอะบทมันสำคัญหมดเลยนะทั้ง4คนบทเราไม่ได้น้อยหน้ากว่านางเอกเลยแต่คนแค่คิดว่าเราไม่ได้เป็นนางเอกคนจะจัดว่าคนอื่นเป็นนางเอก แต่ถ้าเรารู้สึกว่าตัวเราเป็นนางเอกข้างในลึกๆกับพี่มันจะทำให้ตัวเราเล่นออกมาเป็นนางเอกเอง เราจะไม่คิดว่าฉันเล่นเป็นคู่สองนะ ฉันเป็นตัวรองนะ ข้างในมัน จะทำให้เราแสดงออกมาไม่ดีอะ เราก็จะเป็นอย่างนั้นไปเรื่อยๆ โกในชีวิตเราก็จะเป็นแค่นางรองเพราะฉันยอมรับแค่นี้แค่นี้แต่หนูรู้สึกว่าหนูไม่ว่าหนูจะได้บทร้ายบทอะไรฉันเป็นนางเอกของเรื่องหนูจะคิดแบบนี้
แล้วที่น้องเราตามตอแยเธอไม่เลิก เพราะเขารู้ใช่ไหม พอเขารู้เธอก็เลยโกรธ ไม่สิ เธออาจจะโกรธพ่อเธอด้วยซ้ำแต่เธอมาลงที่เรา แล้วถามหน่อย ในวันที่เธอปล่อยให้เราจมอยู่กับคำว่าขายถูก เราทำอะไรให้เธอเหรอ ใช่ ส่วนหนึ่งที่เรามาทำงานกับเธอ มันเป็นเพราะว่าเราไม่มีที่ไปก็จริง แต่อีกส่วนหนึ่งมันก็เป็นเพราะว่า เรารักเธอ
ด้วยทัศนคติแบบนี้มันเลยทำให้คุณพัฒนาขึ้นมาจนวันนี้คุณได้รับบทนักแสดงนำ ผมว่าน่าจะเป็นบทที่ดีที่สุดที่คุณได้รับป่ะ
ก็ด้วยค่ะด้วย
ใต้ล่า
มันนำจริงๆอะพี่ใช่คือกว่าหนูจะได้บทนี้หนูรู้สึกว่าทุกวันนี้ที่มันมีเราได้จนตอนนี้ก็เพราะตัวเราพยายามด้วย
มันนำจริงๆ เป้าหมายของคุณคือ รางวัล
ใช่
แล้วคุณคิดว่าคุณจะเดินทางไปสู่เป้าหมายนั้นอย่างไรครับหลังจากนี้
ก็จะตั้งใจทำทุกบทบาทที่ได้รับให้มันดีที่สุดในชีวิตเลยค่ะหนูรักมันจริงๆและหนูอยากทำสิ่งที่หนูรักออกมาให้มันดีที่สุดทุกเรื่อง
ละครคุณประสบความสำเร็จอะแน่นอนมันมาพร้อมกับรอยยิ้มและความสุขเนาะ มันมี moment ที่คุณ ล้มเหลวไหม
มี หลังจากจบ พิศวาส หนูไม่มีงานอยู่เกือบ2 ปี
ไม่มีงานละครเข้ามาถึง2 ปีอะมันน่าจะเฟลกับจิตใจคุณนะ
ใช่ช่วงนั้นหนูท้อมาก แล้วก็เป็นช่วงที่แบบ เราก็ท้ออ่ะเราก็ ไม่รู้จะทำยังไง แต่อยู่มันก็มีโอกาสเข้ามาหนูรู้สึกว่าถ้าเราแบบไม่ย่อท้อกับชีวิตเราอะชีวิตเรามันต้องไปได้ดีกว่านี้แล้วเหมือนเรื่องนั้นพอทำออกมาดีมันก็ทำให้แบบต่อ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 มาพี่มันเหมือนแบบแต่อันนั้นเป็นจุดแรกที่พอเราได้รับโอกาสมา แล้วเขาได้เห็นแล้วเขาถึงได้ให้โอกาสเราเล่นเรื่องอื่นๆ
วันนี้ในวัย30ของเบนอะ
ค่ะ
คุณมีแนวคิดในการดำเนินชีวิตยังไงบ้าง
หนูรู้สึกว่า อย่างแรกหนูต้องรักตัวเองก่อนทุกวันนี้หนูจะบอกตัวเองเสมอว่าเราเก่งเรามีคุณค่าแต่ถ้าวันหนึ่งถ้าเราได้รับโอกาสอะไรหรือไม่ว่าจะเป็นหน้าที่การงานที่เราฝันไว้แล้วก็งานที่เราทำอยู่ถ้าเราทำออกมาอย่างเต็มที่จริงๆชีวิตเราจะประสบความสำเร็จจะบอกกับตัวเองเสมอว่าเราต้องสู้ไม่ว่าจะกับเรื่องอะไรไม่ว่าจะเจอกับอะไรไม่ว่าจะเป็นความรักครอบครัวการงานชีวิตเราต้องสู้ เราเกิดมาแล้วอะ
ต้องสู้
เราต้องสู้อะ
ถึงแม้ชีวิตมันจะสู้กลับเนาะ
ใช่ถึงแม้ชีวิตจะสู้แต่เราก็ต้องสู้มันกลับอีก
เรื่องความรักเบญเรวิญานันท์มีมุมมองความรักยังไงบ้าง
เราคิดถึงภาพครอบครัวแล้วอะมันไม่ใช่เหมือนตอนสมัยเด็กที่คบกันไปเล่นๆแต่มันเหมือนแบบตอนนี้ถ้าใครจะมาเป็นแฟนเบนณปัจจุบันนะคะ ต้องเป็นคนที่หนูคิดว่าเขาจะสามารถเป็นสามีของหนูได้ ถ้ามันไม่มีภาพนั้นไม่ต้องมาเป็นแฟนหนู เสียเวลา หรือถ้าใครคิดว่ายังไม่พร้อมที่จะจริงจัง ยังไม่อยากมีครอบครัวไปหาคนอื่นก่อนไปป้ายหน้าเราก็ถือว่าเราก็มั่นคงในระดับหนึ่งแล้วสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้ที่เรายังขาดอยู่ก็คือ ครอบครัวคู่ครองอะไรอย่างเงี้ย
ผู้ชายแบบไหนที่เบนกำลังมองหาว่าจะมาเป็นผู้นำครอบครัว ในแบบของเบนครับ
แค่คนที่มันอยู่ด้วยกันแล้วมันสบายใจอะแค่นั้นเลยอะเพราะว่าอย่างถ้าพูดตรงๆมันก็มีคนเข้ามาจีบเรา ถูกไหม
ไดลงไดเล็กเนาะ
มันมีอะมันม
เรื่อยๆ
ี จะบอกว่าไม่มีก็ไม่ได้มันมีอันนี้พูดตรงๆแต่คนที่มันคลิกกับเราจริงๆอะมันน้อยมากนะ ที่จะแบบ
ยอมรับ
ไม่เห็นแก่ตัวไม่ด่าผู้หญิงไม่ต้อง take care ดูแลหนูมากเพราะหนูดูแลตัวเองได้ <laughs> ไม่เจ้าชู้ไม่ทำให้เราลำบากใจอยู่ด้วยกันต้องสบายใจหลักๆเลยเป็นหนูชอบคนที่มีจิตใจดีหนูรู้สึกว่าพื้นฐานถ้าเป็นคนที่มีจิตใจดีเป็นคนแบบเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ทำบุญอะไรอย่างเงี้ยหนูรู้สึกว่าคนคนนั้นน่ะ จะไม่ทำร้ายเราอะพี่
เคยมองชีวิตตัวเองในอีกสัก5 ปี10 ปีกับเรื่องของครอบครัวไหมครับ
หนูอยากมีสามีค่ะแต่หนูไม่อยากมีลูก
เอ้า จริงเหรอ
ใช่หนูอยากมีเพราะว่าล่าสุดคือน้องมีลูกแล้วไง แล้วหนูก็เหมือนได้มีโอกาสไปเลี้ยงหลาน
อ่า เลี้ยงหลาน
ตอนที่ช่วงโควิดอะค่ะได้ไปอยู่แล้วก็เลี้ยงเขาจริงๆ3 เดือนแล้วหนูก็รู้สึกว่าหนูไม่สามารถเป็นแม่คนได้อะ มันแบบมันต้องให้เวลาลูกตลอด24 ชั่วโมงอะพี่เข้าใจปะ
อ่า
ไหนจะต้องนอน3 ชั่วโมงแล้วตื่นมาปั๊มนมอะไรอย่างเงี้ยหนูเห็นสภาพของน้องสะใภ้ <laughs> แล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ยคือหนูไม่รู้ในอนาคตหนูอาจจะเปลี่ยนความคิดก็ได้ถ้าวันหนึ่งหนูต้องหยุดงานและต้องตั้งใจมีลูกจริงๆอันนั้นหนูทำได้แต่ถ้าเรายังสนุกกับการทำงานหนูว่าหนูมีลูกไม่ได้ ตอนนี้ใครมาจีบหนูไม่เอาไม่มีลูกนะคบได้ไหม <laughs> หนูบอกเลยคบได้ไหม
เออ บางคนอยากมีลูกมาแบบว่ามีเจ้าของกิจการ
ถ้าอยากมีลูกไปก่อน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 ใครที่จริงจังแล้วก็อยากมีคู่ครองดีกว่าอยากมีคู่ครองจริงๆจังๆอะไรอย่างเงี้ยก็เข้ามาค่ะ
เออ
แต่ถ้าใครยังคิดว่ายังไม่หยุดก็ไปก่อนค่ะ
เออ
<laughs> ไปก่อนบ๊ายบายค่ะ